เพชรหมดอีกแล้ว มันไม่เหลือเพชรให้สุ่มอีกแล้ว ทำไมมันเกลือจังวะ
มาเติมร้านพวกเราสิ
ร้าน Roblox Shop TH บริการเติม Robux แบบ ID บวก pass rate 6-7 ร้าน Maru Shop บริการเติม Robux แบบ ID บวก pass rate 7 และยังมีบริการกด gift map ต่างๆ rate 7 นะคะ ร้าน Dog Bug Shop บริการเติม Robux แบบ ID บวก pass rate 7 และบริการกด gift map All Star Tower Defense rate 7 ด้วยค่ะ ร้าน Picky Shop บริการกด gift map ต่างๆ rate 7-9 และบริการเติม Robux แบบ ID บวก pass rate 6-7 ทุกร้านลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแฟนเพจพี่ด้วยนะจ๊ะ
สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่ใน map All Star Tower Defense นั่นเองนะครับ วันนี้นะครับเราก็เขาเรียกว่าไงกำลังฮิตใช่ไหมช่วงนี้เรื่อง Infinity Mode ทำ damage ได้ 100 ล้านนั่นเองนะครับกำลังฮิตเนี่ยช่วงนี้ก็เนื่องจากพี่น่าจะไปส่องๆมาแล้วนะครับ น่าจะเป็นคนนี้มั้งคนที่ 6 เนี่ยครับเป็นยูทูบเบอร์นะครับต่างชาติเนาะน่าจะเป็นคน แรกๆหรือเปล่าอันนี้พี่ไม่ค่อยแน่ใจนะ หรือว่าเขาไปได้มาอีกทีหนึ่งอันนี้พี่ก็ไม่ทราบนะครับพี่ไม่รู้นะว่าใครเป็นต้นแบบในการคิดไอ้เรื่อง damage 100 ล้านนะครับก็ พอดีว่าคนเนี้ยพี่ไปดูช่องเขามานะครับเขาก็แปะมาเกี่ยวกับเรื่อง damage 100 ล้านนะครับแล้วก็มีเตอร์นะครับส่งข้อมูลมาให้พี่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็ มีทั้งคนไทยมาบอกพี่แล้วก็ไปดูช่องต่างชาติมาด้วยเนาะก็ประมาณนี้ทำ damage Infinity Mode 100 ล้านนั่นเองก็วิธีก็ง่ายๆครับเดี๋ยวอธิบายให้ฟัง ก็คือทุกทีเนี่ยเราจะเล่นไรยางอามิเนี่ยไว้ช่วงหลังๆเนาะเพื่อทำ damage นะครับแต่ซึ่งรอบนี้เราเปลี่ยนครับเราก็เล่นไลยางอามิเนี่ยตั้งแต่ช่วงแรกๆเลยครับผมแล้วก็เอาเออร์วินเนี่ย buff damage แล้วกด skill ครับ เพื่อให้ไรยางอามิเนี่ย skill ออกแล้วก็ทำ damage ได้ค่อนข้างเยอะเนาะเพราะว่าตอนแรกเนี่ย ถ้าเราทำ damage จากไรยางอามิเนี่ยมันจะได้เป็นแบบเป็นล้านเลยนะครับเพราะมอนมันเยอะเนาะ แต่รอบหนึ่งเนี่ยก็ได้ประมาณ10เนาะ10 ล้านได้นะครับเดี๋ยวเราก็ไปทดลองให้ดูแล้วกันเผื่อใครมองไม่เห็นภาพนั่นเองนะครับผมโอเค เดี๋ยวไปเจอกันในเซิร์ฟละกัน โอเคเราก็ได้ด่านโดฟาบิงโก้พอดีนะครับมา จริงๆต้องบอกว่าด่านเดดโรซาพอดีนั่นเองนะครับผมด่านนี้ก็เล่นได้นะง่ายๆนะครับผมไม่ยากนะครับผมด่านนี้ก็ damage 100 ล้านยิ่งง่ายกว่าด่านโคโดฮะซะอีกนะครับ ก็อย่างแรกนะครับก็หาตัวละครพวกไรกับ เจ้าเออร์วินเนาะประมาณนี้ แล้วพี่ก็ใช้แผนเดิมๆครับแผนที่เราไว้เล่น Infinity Mode ของเราอยู่แล้วครับ พยายามหาไรกับ เจ้าเออร์วินให้ได้ก็พอแล้วครับสำหรับแผนนี้นะ ทำ damage ให้ 100M นะครับเสร็จแล้วก็ ตัวละครอะไรก็ได้ที่เราเล่นทุกครั้งเนี่ยให้ถึงประมาณ50 wave นะครับประมาณ50 wave เป็นอย่างต่ำนะ ปกติเนี่ยคือเราเล่นยังไงก็50 wave ประมาณนั้น มันจะได้ถึง 100M ง่ายๆนะครับ ไม่งั้นอ่ะมันจะเล่นลำบากครับก็อาจจะแบบได้ไม่ถึง100อาจจะแบบ70 80ประมาณนี้ครับผม แล้วก็แนะนำนะครับให้บูมาเวล80เลยนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราก็เล่นแบบไม่รีบแล้วกันนะคลิปนี้เรื่อยๆนะครับ เพราะว่าถ้าเร่งนี่ก็ เดี๋ยวหาว่างงกันอีกแต่ก็เร่งได้นะจริงประมาณ10กว่า wave แล้วค่อยวางไร เดี๋ยวเราก็วางเจ้าโทกะนะครับแล้วก็เนซึโกะแถวๆนี้นะครับแล้วก็วางมีฮอกไว้นะครับเวลามอนออกมาเราก็วางไว้ข้างหลังเลย แบบให้มันตีแค่นิดๆหน่อยๆครับไม่ต้องตีเยอะมากไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกิน damage ของไรยางอามิเรานะครับ เดี๋ยวเราข้าม wave รัวๆเลยนะ ให้มอนมันได้ออกเยอะๆที่สุดนะครับ โอเคเดี๋ยวก็ ตัดไปเลยดีกว่าน่าจะง่ายกว่าคลิปมันจะได้สั้นๆเนาะ ตอนนี้ก็ wave 16แล้วนั่นเองนะครับผมพี่ก็วางประมาณนี้เนาะ แล้วก็มีเจ้าไรยางอามิอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เราก็รออัพนะครับรอเงินขึ้นนะวิธีวางเออร์วินก็พี่วางอย่างนี้นะครับ3ตัวเด้งมาตรงนี้นะ โอเคตอนช่วงแรกนะครับเราก็ buff เออร์วินครับ ขึ้นมานะ1 2 3แล้วก็ให้ไรยางอามิกดครับตุ้มเราก็จะได้ damage มาเห็นไหม14 ล้านนะครับผมค่อนข้างเยอะนะ ตอนช่วงแรกๆนะครับเห็นไหมแค่นี้ครับแล้วเราก็ไม่ต้องรออะไรละเราก็รอนิ่งๆรอไปครับเราก็ขายเจ้ามีฮอกทิ้งนะเพราะว่าอะไรนะครับเดี๋ยวมีฮอกเนี่ยมันจะมาตัดมอนตรงนี้ครับเราเอามาวางไว้แถวๆนี้ดีกว่านะจริงๆแต่ถ้าแบบ เงินเหลือๆก็ไม่ต้องครับไม่ต้องวางรอตัวบินมาค่อยวาง แล้วกดข้าม wave รัวๆครับแล้วก็ไอตัวพวกเนี้ยเราก็อัพไปนิดนึง มันจะได้แบบผ่านยากๆหน่อยเพราะมอนมันไอ้นี่นะครับมอนมันก็โหดอยู่เหมือนกัน อัพไปหน่อยนึงแล้วเราก็วางบูม่านะครับ ให้ถึงแบบ max ได้ละขั้นเนี้ย แล้วเดี๋ยวเราก็ทำการกดข้าม wave รัวๆนะครับเพื่อเรียก มอนออกมาเยอะๆนะครับแล้วเราก็จะวางเจ้าไรยังอามิต่อ นั่นเองนะครับผม วางแค่เนี้ย 2-3 ตัวเนี่ยเนซึโกะตัวเดียวก็อยู่แล้วครับ ก็น่าจะประมาณสัก20 wave เนาะ กดข้าม wave รัวๆไปเลยเพื่อเอาเงินนั่นเองนะครับผมแล้วมอนจะได้เยอะๆนะ เราก็ไม่ต้องรีบกดนะเจ้าอะไรอย่างมิ รอมอนออกมาเยอะๆค่อยกดนะครับ เดี๋ยวเราก็กดต่อเลยแล้วกันนะครับผมเราแบบรีบเนาะรีบเพื่อเร่ง damage นั่นเองนะครับ มอนชุดเล็กมันเดินมาถึงนี่ละเราต้องกดนะครับ ไลท์เนี่ยเรากดได้ประมาณ 2-3 รอบเลยนะ ต่อตัวนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราลงสลับไปเรื่อยๆครับเรามีเงินเนาะ ไม่ต้องรีบมากนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมอนประมาณถึงช่วงนี้มอนเดินธรรมดา ค่อยกดก็ได้แล้วแต่เราหรือจะกดตรงช่วงนี้ก็ได้ครับแล้วแต่ damage ยังไงก็น่าจะถึงแล้วนะ100นะครับเพราะไงเราก็เล่นถึง50 wave อยู่แล้ว เดี๋ยวเราก็เล่นคลิปไปด้วยนะครับผมเดี๋ยวดูหลายคนดูไม่รู้เรื่องเนาะเดี๋ยวเราจะเล่นคลิปให้นะครับ
Shoot you where it's at, yeah, how you can get it back, yeah, 'cause I ain't never done. I'll be number one, working hella hard until I get just what I want, yeah. Rises like the sun, yeah, fatal like a gun. Shooters gonna shoot and I'm gonna shoot until I want, yeah.
มาโอเคถึง24 wave แล้วนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามากดตัวต่อไปเลยโอเคกดแบบปุ๊บ จุ๊บ จุ๊บ กดเลยครับ ตูม ขึ้นมา26ล้านแล้วนั่นเองนะครับผมตอนนี้ ก็ถือว่าเยอะแล้วนะ เดี๋ยวเราก็เหมือนเดิมครับวน loop เดิมก็วางไรยังอามิต่อ ตอนนี้ก็27แล้วนะ26แล้วเนาะโอเคนะขึ้น27 wave ละโอเคเดี๋ยวเราก็กดไลค์ยังมีเหมือนเดิมครับ จุบจุบ จุบเรากดไลค์ยังมีตูมนะครับ damage 34ล้านแล้วนั่นเองนะครับผม ซึ่งเอาง่ายๆประมาณ 2-3 wave อะครับ เวลามอนออกมาวิ่งมาถึงแถวๆบริเวณเนี้ยก็กดได้แล้วครับไม่ต้อง ซีเรียสอะไรมันมากนะสำหรับด่านนี้นะด่านอื่นก็เช่นเดียวกันครับใช้คล้ายๆกัน พอถึงในระยะที่เราแบบว่าเฮ้ยเนี่ยมันกดปุ๊บแล้วมันคุ้มที่สุดนะครับ กดเลยเรื่อยๆทำอย่างเงี้ยวนไปเรื่อยๆครับ damage มันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆครับ น่าจะถึงอยู่นะประมาณ100 ล้าน เราก็วางเจ้าไรยางอามิต่อครับ โอเค29 wave แล้วเนี่ยเดี๋ยวมอนก็เดินไปใกล้ๆถึงก็กดครับวิน รอครับ จึ๊บเราก็ กินปุ้มเห็นไหม45 ล้านแล้วครับก็รออีก2 wave เหมือนเดิมครับ 2-3 wave ครับแล้วค่อยกดนะครับมอนวิ่งมาถึงตรงนี้เมื่อไหร่ก็ค่อยกดครับง่ายๆเราก็จะได้แบบ damage แบบเน้นๆครับเน้นๆกดข้าม wave รัวๆนะครับผมแนะนำนะ อันนี้ก็31แล้วครับผมกดข้ามต่อ แล้วเราก็เร่งเหมือนเดิมครับแล้วตอนนี้นะครับตัวเก่าเรานะครับก็รี Death Note เสร็จแล้วนี่นะครับผมก็รีเร็วไหมเห็นไหมแค่ประมาณ10 wave ครับก็รีแล้วครับผมแป๊บเดียวครับ ประมาณ8นาทีเนาะเราก็กดตู้มครับ55 ล้านแล้วครับ สบายมากเนี่ยแค่เนซึโกะแล้วก็โทกะ 3-4 ตัวเนี้ยก็สบายแล้วมอนมาเนี่ยเลือดมันก็เหลือแบบหลักร้อยครับก็ตีแป๊บเดียวก็ตายละ ถ้าไม่ถึงแบบถึงหมื่นมามีแค่4ตัวนี้ก็สบายมากแล้วครับ4 ถึง 3 ตัวก็พอละ เรากดข้ามไปรัวๆนะครับอย่าลืมนะ มันจะได้ยิ่งทำให้เรา damage ได้เยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับถ้าเราอันนี้ โอเคเราก็วางไรอย่างมีต่อครับ จึ๊บ จึ๊บ ตอนนี้ก็ครบแล้วเนาะทั้งหมด8ตัวแล้วนะครับสำหรับไรอย่างมี เราก็เตรียมตัววางเจ้าเนซึโกะไว้รอบ2ได้แล้วครับ แล้วเราก็วางเออร์วินไว้อีกชุดหนึ่งด้วยนะเดี๋ยวเราจะวางพวกเนซึโกะพวกอะไรไว้ตรงนี้นั่นเองนะครับผม เพื่อทำให้ wave ได้ไปไกลมากที่สุดนั่นเองนะครับ เราก็เริ่มวางปกติอันนี้คือการวางปกติแล้วครับ มอนมาแล้ว เราก็กดเร่งเหมือนเดิมครับ จุ๊บจุ๊บเราก็กดไลค์อย่างนี้ กดไปเลย มีแค่นี้ก็กดครับไม่ต้องไปซีเรียสเดี๋ยว skill มันก็จะรี cooldown ไปเรื่อยๆวน loop ไปครับเพราะหลังๆเนี่ยมอนมันจะวิ่งเร็วเนาะมันจะมีแบบ มอนที่เดินเร็วขึ้นนะครับมันไม่ได้เดินช้าเป็นเต่าเหมือนตอนแรกแล้ว เราก็เริ่มเคลียร์วางตัวละครไว้ให้เราเรียบร้อยนะครับ โอเคอันนี้เราก็จะวน loop ครับ loop นี้ก็คือจะเป็น loop ตัวละครตรงนี้3นะครับ3ตัวตรงนี้เสร็จแล้วถ้าเราอยากใช้ไรอย่างมิเราก็กด up ตรงนี้เพิ่มไปอีกครับมันก็จะกลายเป็นรวมโดนไลท์อย่างอามิตรงนี้ด้วยซึ่งมันก็จะเป็นการเออร์วินแบบครบครันที่สุดแล้วครับเป็นแบบการทำให้เขาเรียกไงวางไลท์แล้วคุ้มค่าที่สุดนั่นเองนะครับผม แล้วเราก็วางเจ้าเนซึโกะจังไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ จึ๊บเนซึโกะก็วางไว้ตรงนี้แหละดีสุดละ จึ๊บ มอนไม่หลุดเนาะเลือด 3,000 ไหวนะน่าจะไหว ไหวไหมเนี่ย ระวังในสโคปผมเดี๋ยววะพี่คิดว่ากลัวจะไม่ไหวเอา ชุดนี้ เราต้องเริ่มเพิ่มจำนวนสมาชิกเราละ ก่อนที่มันจะเละไปกว่านี้นะครับเราก็ดันครับเออร์วินเหมือนเดิม ดันเออร์วินไว้เอ้ยโหดันลึกเกิน เพราะเนี่ยมอนมันจะวิ่งเร็วขึ้นเรื่อยๆเห็นไหม วิ่งมาแบบเร็วขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เรากดไปเลยครับไม่ต้องสนใจอะไรมันละ ตึบ60แล้วครับตอนนี้ ไม่ต้องไปรอให้มอนมันเยอะๆครับ ถ้ามันวิ่งมาถึงตรงนี้แล้วแบบประมาณ2 wave มาเนาะ เพราะมอนหลังๆมันวิ่งเร็วครับ โอเคเราก็วางเจ้าเนซึโกะไว้เหมือนเดิม มันจะมีเนซึโกะ2ตัวเนาะที่อยู่ข้างหลังนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาวางเพิ่มเอ้ยลืมกดข้าม wave อีกแล้ว เนี่ยมันจะเสีย damage เราเห็นไหมมอนแม่งวิ่งไวมากเลยชุดหลังๆอ่ะ เนี่ยไม่งั้นอ่ะมันออกมา2 wave แล้วเราก็กดพร้อมกัน ได้ละ2ชุด กดข้าม wave ขึ้นไอ้นี่ขึ้นมาครับเออร์วิน เดี๋ยวเรารอกดนะ เอา damage ต่อครับ ประมาณถึงตรงนี้ปุ๊บก็กดเลยนั่นเองครับ ชุดนี้มันจะวิ่งเร็ว ชุดหลังๆเนี่ย damage เราอาจจะแบบลดลงไปเยอะอยู่พอสมควรครับ ช่วงหลังๆช่วงแรกเนี่ยทำให้มันแบบเก็บได้เยอะที่สุดอะยิ่งดีครับผม ปึ้มโอเค64 ล้านอยู่นะตอนนี้ ก็วางมีฮอกเนาะเดี๋ยวค่อยวางครับมีฮอกยังไม่ถึง wave ที่เราต้องวาง wave ที่เราต้องวางก็คือ wave ที่40นะครับสำหรับการวางมีฮอก40ปุ๊บจะขึ้น40ปุ๊บวางเลยครับ เราต้องใช้ครับตอนนั้น แล้ว wave หลังๆเนี่ยเราไม่ต้องข้าม wave ก็ได้นะเพราะถ้า damage เรามันไม่ถึงแล้วอะ แต่น่าจะถึงอยู่ครับยังไงก็ถึง ถ้าน้องอยากได้ wave ไกลๆเพื่อเอา Infinity Mode นะไอตัว EXP Mode EXP 3อะไอ EXP 12หมดผิด นี่คือโกเจิง โอเคเราดันวิ่งขึ้นมาครับ จุบ รอกดเหมือนเดิมอ่ะมันก็โหลดเสร็จละ โอเค โอเค เดี๋ยวระวังเจ้าโทกะแล้วครับ เพราะมันจะขึ้น40 wave แล้ว เราต้องเริ่มไล่วางมีฮอกแล้ว แล้วไลท์อย่างอามีตอนนี้ก็ต้องใช้แบบคุ้มค่าครับ โอเค เนซึโกะจัง
Yeah. I've been in and out the studio like a student though, working on a movement, yeah, I'll do it 'cause I'm in the zone, and you know that I'm ready for the shows. How it goes, I don't know, but I'm waiting till I'm chose. Front row, here I go. All these people wanna know what you think of them lately. Do you really love me or do you really hate me?
ลองมีหอก
On a scale of 1 to 10, what would you grade me? All this social media has got me going crazy lately. Everything's inflated, mainly everyone's invaded. Privacy is naked, man, I really hate it. God, I really hate it. I just wanna make it through all this fake shit. Living in the real
เราอัพเออร์วินแล้วก็กดนะครับ กดเล่นสักหนึ่งที
Steal time back from my 9 to 5, taking back my fucking life. I just wanna feel alive.
ติดติดตูม โอเค ตอนนี้ 73 ล้านแล้วนั่นเองนะครับผม แล้วเราก็วางไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องรีบ แต่จริงๆถ้าเราเน้น damage ไม่ได้เน้น wave นะครับ ก็ ไม่ต้องรีบวางมีฮอครับ ใช้ life วนไปเรื่อยๆครับ ใช้ life วนไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันทันอยู่ สำหรับ 8 ตัวเนี่ย แต่พอดีว่าเราจะเน้น wave ด้วยครับ จะ wave ให้ไกลที่สุดด้วย 50มอนเริ่มเยอะแล้วเนาะ wave หลังๆเห็นไหมมันจะกลับมาวน loop เดิมครับ มอนเยอะๆคือลือคือลือ เอ๋ วางไม่ได้แฮะ เราวางอะไรผิดวะเนี่ย โอเค ดันเออร์วินมาเหมือนเดิมครับ ครับผม เย่ ตรงกับที่เราต้องการแล้วเนาะส่วน write หนังสือเล่มอื่นก็เริ่มแบบ cooldown เริ่มเสร็จแล้วครับเริ่มใกล้เสร็จแล้วมันก็จะวน loop แล้ว ตอนนี้เราก็อัพดันเออร์วินเออร์วินเออร์วินอย่างเดียวรัวๆแล้ว ดันเออร์วินเลยนะ ไม่เหมือนตอนแรกละที่ต้องมานั่งวาง เราดันเลยครับรัวๆไปเลยแล้วเราก็ข้าม wave ด้วย อย่าลืมกดข้าม wave เร็วๆนะ ถ้าช้าก็อดนะ damage หายไปเยอะเลยนะครับ หลุดไหมเนี่ย อย่าหลุดละกัน เนซึโกะจังอย่าทำให้ข้าผิดหวัง โทกะเราลงครบแล้วใช่ไหมเอาโทกะเราก็ลงเราลงครบหมดทุกตัวแล้วนะครับตอนนี้ น่ามีฮอกน่าอยากปิดฉากได้อยู่ครับ สบาย สบายบือ ชุบ โอเค น่าจะถึง50 wave ละ ตอนนี้ อ๋อ จุบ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  damage เลือด40,000เนาะมาดี มีฮอกค่าปาดไปเลยลูกพ่อจับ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  จับจับ จับจับ เอาให้ตายนะ ไอโซโรเนี่ย มาตอนนี้เราก็พร้อมกดไลค์ละ กดไลค์เลย พอ wave 449นี่น่าจะไม่ตายแล้วปะ มอน ต้องกดกี่ตัวเนี่ย ตัวหนึ่งพอมั้ง ไม่น่ามีตัวหลุดนะครับ ไม่โอ้ยมีตัวเลือด140,000ตัวหนึ่งเราต้องกด2ตัวครับ โอเค106 ล้านแล้วเนาะ50 wave แล้วครับ perfect แล้วตอนนี้เราครบเป๊ะเรียบร้อยสบายแล้ว ไม่ต้องทำอะไรละ ชิวๆเหลืออะไรยังมีให้กดอีกไหมหมดแล้ว หมดแล้ว <laughs> แต่ถ้าเราเล่นแบบจะเอาข้าม wave ไกลๆมันก็ได้ประมาณ52เนาะส่วน damage มันจะไม่ได้ถึงขนาดนี้นะครับ ซึ่งก็ต้องรอดูนะว่าอะไรจะเราจะมาไหม ไม่มาเลยมาแล้วมาแล้วหนึ่งตัวมาแล้ว กดไปเลยตั้มโอเค พอเดี๋ยวไอ้ skill ไอ้นี่ passive ไอ้ พลังมันจะหมดครับ buff เออร์วิน ตัวที่2จะมาไหมอะ ไม่น่ามาแล้วเพราะว่าอีกนานเลยกว่าจะมา ก็น่าจะประมาณ51 52 wave ครับเต็มที่ สำหรับลงคนเดียว ถ้าจะเอา damage นะ แต่ถ้าแบบพี่อยากจะลองเหมือนกันว่าถ้าไม่เอา damage สำหรับด่านนี้จะได้ประมาณสักเท่าไหร่ครับ เพราะยังไม่เคยลองเลยเหมือนกัน โอเคหมดแล้วล่ะไม่ทันละ โอเคปล่อยไปเลย โอเค fail ละตอนนี้เราก็ได้ทั้งหมด109 ล้านนั่นเองนะครับผม แต่พี่ยัง ไม่ได้ดูนะว่า quest damage พี่ตอนแรกพี่ได้กดรับ quest ยังมาดูกันนะครับถ้าเราแบบกดรับ quest เราจะได้กี่เพชรเนาะเอาแบบ อันนี้พี่ไม่รู้นะก่อนหน้านี้พี่ก็ น่าจะกดรับไปแล้วน่าจะกดรับไปแล้วแหละ ถ้าจำไม่ผิด เดี๋ยวมารับ quest กัน ดูว่าจะได้เท่าไหร่ครับ น่าจะกดรับไปแล้วล่ะ เพราะเราได้มา109ล้านใช่ไหมตอนแรกมันเป็น1,200,000 1,200,000 น่าจะกดรับไปแล้วครับ เดี๋ยวเรามากดรับเลยนะ ตอนนี้มี 6,000 เม็ดนะครับผมกดไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 28 ครั้งครับ เอา 15 คูณ 28 ได้เท่าไหร่เอ่ย ใครคิดออกมั่ง 15 คูณ 28 เนาะ 15 ได้ 400 เม็ดนั่นเองนะครับผม โอ้โห ต่อตาเราได้ตาละ 400 เม็ดอ่ะ คิดดูดิ ครึ่งชั่วโมงได้ 400 เม็ดอะครับ น้องๆ โอ้โห แป๊บเดียวเรารวยแล้วเนี่ย ใครขาดเพชรเนี่ย มาเล่นได้เลย 450 420 เม็ด โอ้โห รอบหนึ่ง120 เม็ด120 เม็ด แต่ quest นะครับ quest ก็จะ max อยู่ที่ ประมาณ 3,000 ล้านนะสำหรับ quest นี้นะ 3,000 ล้านก็ max นะครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับ เป็นการทำ damage เนาะให้ถึง100 ล้านนั่นเองนะครับผม ซึ่งมันก็ค่อนข้างเยอะสุดๆไปเลยนะสำหรับใครที่เพิ่งรู้หรือใครที่รู้อยู่แล้ว หรือใครอะไรก็ เต็มที่นะครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปวิดีโอยันจบนะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ครับพรุ่งนี้บายจ้า